100 สถานที่ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนวันนี้ไปที่ออสเตรเลียนะครับ ที่นั่นป่ายูคาลิปตัสดึกดำบรรพ์กำลังได้รับผลกระทบครับ เทือกเขาเกรเตอร์บลูในออสเตรเลียครอบคลุมพื้นที่ 10,000 ตารางกิโลเมตรทางตะวันตกของซิดนีย์ เป็นถิ่นของยูคาลิปตัสกว่า100 ชนิด หลายชนิดอยู่รอดมากว่า 200 ล้านปีแล้ว เป็นธรรมชาติของป่ายูคาลิปตัสที่จะมีไอน้ำมันระเหยจากใบของยูคาลิปตัสซึ่งทำให้ง่ายต่อการเกิดไฟป่า แม้ว่าไฟป่าที่เกิดขึ้นตามฤดูกาลจะเป็นตัวควบคุมความสมดุลของป่ายูคาลิปตัสอย่างหนึ่ง แต่ภายใน 40-60 ปีข้างหน้าภาวะโลกร้อนจะทำให้อากาศร้อนขึ้นและฝนน้อยลง ส่งผลให้ไฟป่าเกิดขึ้นบ่อยและรุนแรงมากขึ้นจนอาจทำลายพื้นที่ป่าส่วนใหญ่บริเวณนี้รวมทั้งสัตว์ป่านานาชนิดด้วย